สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ waygrit นะ วันนี้ผมก็จะมาทำกิจกรรมชงเหล้าให้เรามอนๆที่น่ารักทั้งหลายเนี่ยชงให้กินก็จะเป็นกิจกรรมแก้วสารพัดเรื่องเราจะได้รับสวมบทบาทเป็นบาร์เทนเดอร์ตัวน้อยๆบาร์เทนเดอร์ดวงดาวแห่งหนึ่งเนาะหลังจากที่ว่าออกรบ กันอย่างเหนื่อยล้าเราก็ต้องรับบทเป็นบาร์เทนเดอร์สักหน่อยเนาะ จะได้ชงเหล้าให้เรามอนๆเนี่ยได้รับความสดชื่นทั้ง คนรับแล้วก็คนให้ มาก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะครับผมมา โอเคครับ มอนเตอร์เนี่ยคือต้องการรสชาติหวานแต่แรงแล้วก็สดชื่น เราก็ต้องการ ที่จะต้องเอาแก้วเล็กน่าจะแก้วเล็กแหละ โอเคไปไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ น้ำแข็งอะไรของผมไม่ใส่น้ำตาลอะไรน้ำแข็งน้ำแข็งคือไม่ต้องใส่เลยต้องการเพียวๆ <laughs> ก็ อันนี้คือรสหวานรสหวานสักนี่พอ ความแรงก็จะเป็น ความแรงอันนี้ แล้วก็ ความ สดชื่นน่าจะไม่ได้นะ แต่เกือบได้นะแต่เกือบได้เกือบได้ นี่เลยแชมเปญพรางดาว เดี๋ยวนะ แต่ผมรู้แหละ ผมเห็นแล้ว ใส่แชมเปญนี่พอ นี่เลย โอเคสีสวยสีสวยมากๆเลยเนาะ ก็ไปต่อตกแต่งสักนิดนึงเป็นใบมิ้นท์เพื่อความสวยงามเพื่อความสวยงาม ไป ว้าวลูกค้ารู้สึกว่าชอบมากๆเลย ดื่มแล้วรู้สึกว่ากระปี้กระเป๋าใช่ไหม <laughs> โอเคให้บริการต่อ ลูกค้ามนุษย์เหล็ก มาละท่านที่สอง ลูกค้าคนนี้เนี่ยคือ ต้องการที่จะ ข่มน้อยๆข่มระดับ-1เนาะแต่ แรงมากโห สุดๆ <laughs> ก็ต้องเป็นแก้วใหญ่ ว่า เขาต้องการแบ่งสี่สามชั้นน่าจะเป็นแก้วใหญ่ ก็ไม่เลว โอเคแล้วก็ ข่มน้อยๆข่มน้อยๆใช่ไหม อันนี้กัน แล้วที่สำคัญก็คือแบ่งสี่สามชั้นซะด้วยนะ <laughs> มันก็จะยากนิดนึงแบ่งสี่สามชั้น อันนี้แรงมาก โอเคแรงมาก ได้ไหม ได้ ก็ อ่ะ แล้วสักนิดหนึ่งโอเคก็ได้แหละประมาณนี้ ตกแต่งหน่อยหนึ่ง ใส่เป็นป้ายอัศวินแฮมสเตอร์ ว้าว นี่เป็นเครื่องดื่มที่ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยแต่รสชาติก็ไม่เลวเลยเนาะเครื่องดื่มจี๊ดจ๊าดสะใจแบบนี้ คงอยากจะกินต่อกินต่อเรื่อยๆนี่คือ สิ่งที่ลูกค้า request มา <laughs> ก็ไปต่อไปต่อ ลูกค้าท่านที่3มาละ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ถึงท่านที่3พอเนาะ ไม่งั้นคลิปมันก็ยาว คลิปมันน่าจะยาวแหละผมจะเล่นให้ถึงลูกค้าที่3พอ อันนี้ต้องการหวานมากแรงแล้วก็เข้มข้น อู้ นะ ใส่น้ำแข็งนิดนึงเพื่อตัดเลี่ยน <laughs> เพื่อตัดเลี่ยนว่าจะหวานมากไง เราใจดี อันนี้ก็คือใส่ นี่ไปเลย ใส่ไปอีกแล้วก็ความแรง ระดับหนึ่ง แรงแบบระดับหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวนะผมลืมคิด ว่าความแรงเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเอาใส่เนี่ย-1เนี่ยความเข้มข้น-1เนี่ยคือมันก็จะไม่ได้ไง เพราะเขาเนี่ยต้องการความแรงหนึ่ง เดี๋ยวนะมันจะยากตรงนี้นี่แหละ มันจะยากตรงนี้นี่แหละ ไม่นะ เอาไหม หวานประมาณนี้ ใส่ลงไปใส่ลงไป สีสวยนะเนี่ย <laughs> สีสวยนะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะคิดหนักแป๊บคิดหนักนิดนึง เอาเป็น อันนี้น่าจะได้แหละเข้มข้นก็ต้องหนึ่ง แล้วแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ไง ไม่เอาไม่เอาไม่ โอเคผมลองเปลี่ยนแก้วและแก้วนั้นน่าจะไม่ได้แหละมันคำนวณไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เนาะแก้วนั้นน่ะน่าจะไม่ได้น่าจะไม่ได้ แก้วเล็กน่าจะมีสิทธิ์ได้นะ มีสิทธิ์ได้อยู่ มันไม่มีทีละหนึ่งทีละหนึ่งเลยอ่ะมันจะไม่ได้นะ นิ้วน่าจะได้นะ คิดว่าน่าจะได้แหละ แต่ผมเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง โอเค ได้ละ โอ้กว่าจะได้นะ ใส่เลมอนหน่อย เพื่อตัดเลี่ยน <laughs> ตัดเลี่ยน ตัดเลี่ยน รู้สึกว่าชอบเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะ ลูกค้า โอเค โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเล่นให้ถึง3คนพอเนาะ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับกิจกรรมแก้วสารพัดเรื่อง ก็มันจะยากตรงที่ว่าต้องคำนวณสูตรนี่แหละ แต่ที่สำคัญก็คือกิจกรรมเนี้ยมันแจกตัว4ดาวด้วยเนาะ ก็ไปเลือกกันได้เลยเนาะ ตึงๆทั้งนั้นเลยเนาะ ตัวแจก มันอยู่ประมาณเดือนกว่าๆแหละ 1 เดือนแหละ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับในการรับชมคลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้กับผม waygrit ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคอนเทนต์หน้าเด้อ บายครับ